ลักษณะนะครับ จะเป็นปล่องนะครับ หรือทางเหนือเรียกบ่องนะครับ เป็นปล่องผานะครับ เป็นช่องผา ลงไปประเทศเพื่อนบ้านได้เลยครับ ประเทศฝั่งลาวนะทุกคนครับ เห็นภูเขาฝั่งลาวได้อย่างชัดเจนครับ สวยงามเลยนะครับ เขาทำเป็นรูปหัวใจหรือเปล่า เดี๋ยวลงไปดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่ครับ อากาศดีครับ ที่นี่เวียงแก่นนิวซีแลนด์เมืองไทย โอ้ สดชื่นเลย เห็นภาพอยู่ระดับหนึ่งนะครับ เขาทำเป็นรูปหัวใจนะครับ เห็นอยู่ระดับหนึ่งเนาะ แต่ก็มีหมอกนะครับ เป็นทะเลหมอกลอยอยู่เต็มเลยนะครับ นี่คือฝั่งลาวแล้วนะทุกคนนี่ครับ สวยงามแล้วครับ ผาเป็นปล่องเนาะ เป็นบ่องนะครับ เรียกผาบ่องเนาะ เป็นปล่องผาเนี่ยครับ เมื่อก่อนมันลงไปได้นะ ตอนนี้ก็ลงไปได้ แต่ว่ามันเป็นรกไปนะครับ สามารถเลาะไปได้นะ เลาะไปตามเส้นทางนี้ได้ครับ ไปไกลเหมือนกันแหละ ตรงสุดผานั่นแหละ แต่ว่ามันรกนะครับ ไม่ลงไปดีกว่าเนาะ สองข้างเลยทุกคน